สวัสดีครับ ตาสุขีรีนะครับ เที่ยวมาเลเซียตอนที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ คงเป็นไฮไลท์ของการท่องเที่ยวในครั้งนี้นะครับ คือตึกปีโตรนาสนะครับ หรือว่าตึกแฝดที่อยู่กรุงกัวลาลัมเปอร์เมืองหลวงของประเทศมาเลเซียนะครับ ตึกนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นตึกแฝดที่สูงที่สุดในโลกนะครับ แต่ถ้าเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกก็คงจะถูกแซงไปแล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็อยู่ในอิสราเอลนะครับ เป็นตึกแฝดสองที่สร้างมีสะพานลอยฟ้าเชื่อมอยู่ แต่ละตึกนี่สูง สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเก้า เมตรนะครับ มีทั้งหมด แปดสิบแปด ชั้นนะครับ ไม่ต้องนับนะครับ เอ่อ ไม่ต้องนับเขานับให้แล้วนะครับ แปดสิบแปด ชั้น เอ่อ ด้านในก็จะมีห้างสรรพสินค้านะครับ มีร้านอาหารมากมาย ตลอดจนเป็นที่ตั้งของสำนักงาน ต่างๆนะครับ ผู้ที่สร้างตึกแฝดนี้ก็คือ ตุนมาฮาดิบินโมฮัมหมัดนะครับ ก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียสองสมัยนะครับ สร้างตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ก็ต้องการให้มาเลเซียนี้โดดเด่นในสายตาของชาวโลกนะครับ ก็สร้างตึกนี้เอามาไว้นะครับ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นกัน แล้วก็ประสบผลสำเร็จนะครับ ก็ได้ชื่อว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกมาก่อนนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของการถ่ายภาพนะครับ ลองซูมขึ้นไปบนยอดตึกนะครับ ผมเอาซูมขึ้นไปนะครับ ยอดตึกก็เป็นแหลม อันนี้ก็ไม่สามารถมองได้ชัดนะครับ เพราะว่าสูงจนมีเมฆหมอกปกคลุมอยู่เลยทีเดียว อากาศข้างบนคงจะหนาวนะครับ ผมไปก็มีฝนตกนะครับ ก็จะเห็นว่าสูงจริงๆนะครับ ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศนะครับ ทั่วโลกก็มาเที่ยวนะครับ ตอนที่ผมไปนี่ก็พอดีมีเหตุการณ์นิดหน่อยนะครับ มีชาวมาเลเซียนะครับ ที่นับถือศาสนาก็ออกมาแสดงจุดยืนนะครับ เราไม่ยุ่งการเมืองดีกว่านะครับ ก็เป็นเรื่องของของเขานะครับ เรามาเที่ยวอย่างเดียว ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งแห่งนะครับ